ลูกชายคนนี้ยังคงเดินตามหาความฝันและแรงบันดาลใจคือลูกของพ่อกับแม่ที่ติดอยู่ฝาผนังมันคือของขลังคำว่าครอบครัวจะไม่อยู่ที่หลังอยากให้แม่เราดูความสำเร็จและชอบที่แม่ส่งยิ้มให้ฉันลูกชายคนนี้และอยากระบายและมีอะไรที่อยากจะบอกหลายเรื่องที่สร้างปัญหาแม่มีน้ำตาพร้อมภาพประกอบบางครั้งก็ไม่น่ารักแต่แม่ก็ยังดึงเข้ามากอดแต่ผมแม่ก็เสือกแย่ปัดมือแม่และจับมอไซค์แล้วขับออกบิดจนสุดปอกไม่มีเหนื่อยไม่มีหอบเพื่อไปหารักแท้แต่เป็นรักแท้ที่ดวงดอกแล้วตอนนั้นไม่เอาอะไรใครพูดได้ไงผมก็ไม่ฟังเพราะว่าใจมันมีแต่เขาหรือแม่กระทั่งพ่อแม่ที่เคยผูกพันและเจ็บแล้วก็ไม่จำใช้ชีวิตแล้วไปวันๆแล้วตอนนี้ผมคิดได้แล้วและอยากจะขออโหสิกรรมกับในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดและพังไปพัชรพลคนนี้จะไม่ทำให้แม่ต้องเสียใจจะเอาคนเดิมกลับมาโชว์ไอ้ลูกเทวดาจะไปไกลให้สุดฟ้าผมรักแม่สุดๆนะครอบครัวนี้คือที่สุดละผมเองขอคารวะที่เหน็ดเหนื่อยเลี้ยงผมมาให้มีข้าวกินในภาชนะ I love you my mom ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันแต่เขาคือแม่ของผมเองนะ respect ทุกการกระทำที่เลี้ยงผมมาและตั้งแต่เด็กและจนโตจากหนุ่มแม่เป็นหนุ่มโคสอนให้ผมเป็นคนดีไม่เอาเปรียบไม่ไฮโซคิดถึงต้องกดโทรตกเย็นตั้งหน้าตั้งตากินหมูกระทะกันเป็นกิโลมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เด็กน้อยๆคนหนึ่งได้ฝันและไม่คิดเปรียบเทียบกับใครเพราะไม่มีใครน่ารักสู้เท่าแม่อันวันแม่ปีนี้และอยากให้แม่มีความสุขร่ำร่ำรวยๆไม่เจ็บไม่ป่วยและปราศจากจากความทุกข์และชอบที่แม่นั้นคุยกับผมบางทีแม่ก็เล่นมุกผมรักแม่มากๆนะครับและอยากให้แม่นั้นได้รู้และแม่นั้นคือที่หนึ่งที่คอยอยู่ข้างและแม่ศักดิ์สิทธิ์เปรียบเหมือนกับพระที่เขาเคารพกันอยู่ในบ้านขอให้แม่มีความสุขแบบว่าสุขมากๆผมจะดูแลแม่เองไม่ว่าตอนไหนหรือกายภาพจะหยุดเวลาเอาไว้วันนี้และงามยามดีขอให้แม่นั้นสวยเหมือนกับเพชรอัญมณีคำสอนของแม่จะศักดิ์สิทธิ์เป็นพันปีจะดูแลและปกป้องจนแม่นั้นละหายดีผมจะมีน้ำยารถซุปเปอร์คาร์จะทำด้วยตัวตัวเองและผมนั้นจะหามันมาและขอให้ท่านสองคนอยู่กับผมและไปนานๆและขอฟ้าและเทวดาอย่ามีเหตุอันใดหรือมีอะไรนั้นตกลงมารอดูหน้าหลานและภรรยาก่อนนะครับคุณปู่คุณย่าความรักที่ผมให้ไปและบอกเลยว่าเต็มห้าผมจะมีประสิทธิภาพผมรักพ่อกับแม่มากๆจะจุบจะกอดจะหอมบอกเลยมันไม่ใช่เรื่องที่น่ายากขอโทษที่บางเรื่องต้องทำให้จุกที่แม่งั้นต้องด่าและที่แม่นั้นต้องดุจะเอาชนะให้ได้และยืนเถียงและไม่มีหยุดผมขอโทษนะครับแม่ลูกที่แย่รักแม่ที่สุด